ชัดเลยค่ะ
อันนี้เอาความยาวขึ้นก็คือยกผมคือส่วนด้านบนนะคะนะคะ ที่จะเอาความยาวขึ้น
มันเก็บขอบไม่ค่อยเก่ง
นะคะเอาเอาความยาวขึ้นโดยการยกหวีขึ้นแล้วเอาปลายบนสุดนะคะ เอาปลายบนสุด เสร็จแล้วทีนี้ที่เหลือนะคะ ด้านข้าง ตั้งหวีขึ้น พอตั้งหวีขึ้นปุ๊บอันไหนที่เกินออกมาจากหวีเราก็ตัด อันไหนที่เกินออกมาจากหวีเราก็ตัด
เอาเลยครับ
เราก็ใช้เข้าไปในนี้ใช่ไหม
ค่ะ
คู่หนึ่งตัดหมดคนเดียวเลยค่ะ
เอาหูเอาไว้นะพี่
เอาหูไว้ด้วย
กรณีที่ว่าวางหวี
นี้แล้วก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ข้างบนนี่หวีอย่างนี้แล้วตัดอย่างนี้หรือว่า
ขึ้นอ่ะค่ะขึ้น ยกยกขึ้น คือหวีให้เกาะผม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  คือช้อนขึ้นมาได้นะคะ
อันนี้เริ่มทา
ไม่เว้นค่ะ เพราะว่าปิดผมขาว
ปิดครีมปิดผมนะคะ
เป็นคนไหม
ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะคะ
คุ้มเลยนะ
จะเป็นสีน้ำตาล
อาจารย์ครับขอโทษนะครับต้องเราต้องจับจับเวลาไหมครับ
จับตอนที่ทำเสร็จแล้ว ตอนที่กำลังปฏิบัติอยู่ไม่ต้องจับค่ะ
ไม่งั้นก็ไม่เท่ากัน
หมดเวลา
พี่โชคจะถามว่าคนต้องจับเวลา
โอเคนะครับ
ส่งได้
ห้าคือเขาเขาไม่ขาวมาก แต่ถ้าเกิดเบอร์ศูนย์นะคะเนี่ยค่ะ
ลองทรงสูงมาก
นั่นสุดคือเบอร์ศูนย์
ใช่ค่ะ
อ๋อคือจะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ฟันมันจะตัดมันจะฟันเยอะเลย ก็คือขาวเลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่ต้องใช้
ปิดลงมาเลย
เอามาเลขศูนย์นะคะ เอามาศูนย์นะคะ
ที่ลองตัดใหม่ดูเข้ามา
บอกว่าพี่ใจเย็นใจเย็น
ผมไปหมดแล้ว
ต้องจ่ายค่าทำขวัญนะคะ
เก็บมีดเก็บอะไรทิ้งด้วยนะ
มาค่ะลูกค้าพร้อมค่ะ
ตัดไม่เข้า